ผมว่านะมันเป็นพลังของหมีเนยจริงๆว่ะพอพูดถึงหมีเนยปุ๊บแหม ลาบซับลาบปากเลยนะฮะแต่ว่าก่อนที่จะไปขอบคุณหมีเนยนะครับต้องขอบคุณคนส่ง donate ก่อนนะครับเพราะว่าหมีเนยไม่ได้ donate ให้ผมนะฮะขอบคุณนะผมคุณตูนนะครับผม200 บาทนะฮะโอ้โหจากเมื่อวานนี้100 บาทวันนี้คุณตูนให้เพิ่มมาอีก200นะครับโอ้โหขอบคุณมากๆนะฮะหมีเนยเอาไว้ก่อนนะฮะขอบคุณเหมือนกันเพราะว่าพูดถึงหมีเนย2คลิปก็ติดได้2คลิปเลย <laughs> แต่คุณตูนนะครับผมขอ TEC-9 ของแต่งเอาที่พี่คิดว่าดีที่สุดจัดเต็มที่สุดคิดถึงอดีตลูกรักขอ3เกมเหมือนเดิมนะครับ ก็ต้องขอกราบประทานอภัยคุณตูนด้วยนะฮะที่วันนี้ผมไม่สามารถให้3เกมได้เพราะว่า เมมเครื่องผมเต็มครับปกติแล้วเมมเครื่องผมเนี่ยจะมีพออยู่ประมาณ 3-4 เกมแต่ณตอนนี้ผมมีคลิปที่ต้องดองเอาไว้เพื่อจะคือมันคลิปที่ผมต้องเอาไว้ลงอ่ะนั่นแหละนะครับเลยไม่สามารถที่จะทำ3เกมได้ผม limit ได้เต็มที่คือ2เกมขออภัยจริงๆนะผมขอโทษจริงๆเลยผมไม่สามารถลบคลิปที่มีทิ้งได้นะครับขอโทษจริงๆนะครับขอโทษจริงๆขอโทษจริงๆโอเคแต่เอาเป็นว่า2เกมนี้ผมจะพยายามเล่นให้เต็มที่ที่สุดนะครับเพื่อ TEC-9 ลูกรักของคุณตูนไปลุยกันเลยครับผม ก่อนจะไปชมคลิปผมมีร้านเติมเกมจะมาแนะนำกับร้าน Golden Termgame บริการเติมเกมถูกรวดเร็วปลอดภัยแถมมีเกมให้เลือกเติมอีกมากมายสามารถเติมเกม Call of Duty Mobile ราคาถูกไวปลอดภัยสามารถเติมได้ที่ LINE แอด Golden Termgame มีแอดมินคอยดูแลตลอด 24 ชั่วโมงอยากเติมเกมถูกไวปลอดภัยเติมได้ไม่อั้นต้องที่ Golden Termgame เท่านั้นลิงก์อยู่ใต้คลิปอย่าลืมเข้าไปเติมกันเยอะๆนะครับ ไฟอิงเลสโอ้โหเป็นด่านที่แหม ชอบเหมือนกันนะแต่ก็ไม่ชอบเหมือนกันแหละ <laughs> เป็นด่านที่กลางๆดีกว่าผมชอบครึ่งไม่ชอบครึ่งแล้วกันด่านนี้ไม่รู้จะบอกทำไมไปเลย ถ้าบอกว่าจัดหนักจัดเต็มของ TEC-9 นะฮะก็ต้องเป็น burst 3 นัดเท่านั้นดูฮะ โอ้โห คือถ้าเอาเป็น full auto มาเนี่ยผมบอกได้เลยว่า TEC-9 นี่ เฉยๆนะ ต้องเป็น burst 3 นัดเท่านั้นครับ สลับเกิดอีกแล้ว2รอบแล้วเนี่ยเฮ้ย สลับเปิดสลับเกิดไปสลับเกิดมา ขออภัยในลิ้นตัวเองด้วยนะครับผม พูดไม่รู้เรื่องนะครับผม นี่ล่ะ ฉีดยาอยู่ใต้ไม่ปลอดภัยก่อน ฮึบ เข้าจุดก่อนเลย ช่วยเพื่อนก่อนเลยจังหวะนี้ แล้วเดี๋ยวไม่มีเพื่อนมาคุมหลังหน่อยหรอเพื่อน มันเกิดหลังหมดแล้วเพื่อนไม่มีใครมาคุมแล้วไม่มีใครเข้ามายึดกูปวดขมับจัดจังหวะนี้ ขอละ ขอแหละขอแหละหลุยอะไรวะโอ้ยลิ้นผมเป็นอะไรเนี่ย ใครก็ได้มาเชื่อมลิ้นผมทีเชื่อมจิตเชื่อมใจกับลิ้นผมเนี่ย มาสิฮะมาสิฮะ มาอีกหรือเปล่า มันมีนะแถวนี้ โอ้โหแล้วเขามา2คน2โฟกัสจบเลย ข้างหน้าสวยเพื่อน แล้วเพื่อนเรามายืนจ้อมม็อกอะไรกันตรงนี้ ยิง ยิงให้ก่อนเลยดูนะฮะ TEC-9 มันยิงไกลๆได้นะสบายเลย ยิง ยิงเลย เรียบครับเข้าไปข้างในก่อนครับ สักตัวโอ้ยเพื่อนเราเอ้ยขอบคุณครับ แย่ฮะตอนนี้ไม่รู้ทรงจะเป็นยังไงนะแต่ว่าเพื่อนไม่ค่อยเข้าจุดเท่าไหร่ โอเค ตอนนี้ทรงเพื่อนไม่ค่อยเข้าจุดครับแล้วก็ดักไม่เป็นด้วย แต่ก็ไม่เป็นไรครับช่างเขา โอ้ย ยอม สวยเพื่อนเนี่ยเพื่อนคนนี้เพื่อนตัวดำเนี่ยเพื่อนไม่เพื่อนเขาดักไม่ค่อยเป็นนะครับเขาพยายามดักนะผมเข้าใจในความพยายามเขานะแต่ว่าเขาดักผิดจุดไปหน่อย แล้วก็เขาก็ไม่ค่อยยึดจุดด้วย อย่างตอนนี้น่าจะสับเกิด ไปฝั่งนู้นละโอเคเอาเลือดไป ไม่เป็นไรฮะคนเราสามารถเรียนรู้กันได้ แต่ไม่ใช่ในแรงไอเวน <laughs> คนเราสามารถเรียนรู้กันได้อะนี่ไงกูแตก เพื่อนผมมาแล้ว นี่แหละครับ ฉีดยาอยู่ใต้ไม่ปลอดภัย วิ่งมาก่อนแล้วนี้มีคนอยู่แถวนี้หรือเปล่า ทำไมผมรู้สึกว่ามีรางสังเห่าอยู่แถวนี้ ดูฮะไว้ดูฮะ โอเคเพื่อนเราอ้อมเข้ามาในนี้แล้ว แต่เขาน่าจะไปเกิดฝั่งข้างหลังแล้วนะครับตรง B นี่ไงเต็มไปหมด นี่ไงล่ะเทคนายลูดเดไอ้น้อง โอ้โห ไปฮะรถของเล่นของเรา หลังเข้าครับสวย ฮึบ ฮึบดักรอหนึ่งครับมาอีกไหม มาอีกอ้าวขว้างระเบิดมาใส่ผมอย่างนี้จบ รอครับ มันต้องมีคนออกมาแถวนี้มีคนเข้าข้างหลังผมด้วย ขอก็เลยหลังเข้าไหมอีกตัวโอ้โหเป็นไงสเต็ปแบบนี้เดอะแมทริก เรียบร้อย เรียบร้อยไว้ดูฮะดูฉีดยาอยู่ใต้ไม่ปลอดภัย มาป่ะ มาอีกผมปาดหมดนะ เทคนายผมมันร้อนแรง โอเค ชึบ ไม่มีแฮะ เขาไปเกิดฝั่งนู้นหมดแล้วครับ เราวิ่งตัดเข้าไปในโบกี้เลยแล้วก็เอาสวยเพื่อน ตัดให้ ตัดให้ สวยสวยสวย เกิดฝั่งหัวหมดแล้วครับ แต่ฝั่งหลังก็อ้าวจบแล้ว โอ้ชนะได้โอ้ขอบคุณครับมีเพื่อนคนนี้ใส่หมวกเบเล่แดงอะยึดเก่งมากขอบคุณจริงๆครับ เป็นไง โอ้โหจะขึ้น Legend แล้วผมไม่อยากขึ้นเลยพุ่งตรงที่พูดจากใจนะไม่อยากขึ้นเลย Legend เนี่ย มันขึ้นไปแล้วมันเล่นยากอะ
1 hour later.
เกมที่2มาฮะไอ้ด่านเนี้ยผมค่อนข้างจะรู้ทางมันแล้วนะคือเล่นไม่ได้บ่อยมากแต่ก็พอซึมซับมาบ้างแล้วแหละ เป็นอีกด่านหนึ่งที่ผมชอบนะด่านเนี้ยเอาตรงๆผมรู้สึกว่ามันมีทางให้เล่นเยอะดีครับ มันมีลูกเล่นเยอะด่านเนี้ยมีทั้งประตูมีทั้งหน้าต่างมีทั้งท่อ นะ ปาดหมดอะดูเทคนายถามจริงอะ มันปาดอย่างงี้นี่ไงเราเดินระเบิดสอยไปเลย ฮึบ ข้างบน มาหรือเปล่าเอ้ยนี่ไง ฮึบ ฮึบเรียบร้อยไปเลย ข้างบนฮะโอ้ยเพื่อนเรานี่หว่าปะโทเราก็โตะใจไปหมดเลย วัดกับเทคนายได้วัดกับเทคนายได้ฉีดยาอยู่ใต้ไม่ปลอดภัย มาฮะรอจังหวะนี้ รอฉันรอโอ้โหสไลด์มาอย่างนี้ผมหันไม่ทันว่ะ ปาระเบิดไป เพื่อนโอ้ยเพื่อนโอ้ย ไม่นะ ผมพยายามจะสู้แต่ผมสู้ไม่ได้ ปาดไปดิ เอาเลือดไป สวย เพื่อนสวยครับ ปาดน้องดำน้องดำ น้องดำอีกตัว ดำทุกตัวฮะมีคนวิ่งขวาแต่เขาต้องเข้ามาแน่นอนหมับ โอ้เทคนายนี่มัน เล่นแล้วมันเพลินจิตเพลินใจจริงๆนะ โอเคครับลงไปยึดบ้างฮะ โอเคให้เขารู้บ้างว่าเรายังมีประโยชน์ครับ <laughs> ให้เขารู้บ้างว่าเรายังมีประโยชน์โอเค เปลี่ยนจุดแล้วมีคนอยู่ข้างบนขวาครับ ขึ้นบันไดก่อนขึ้นขึ้น เอ้ามึงไม่เอ้า บันไดนี้มันขึ้นไม่ได้เหรอหรือผมขึ้นไม่เป็นนะ ใครก็ได้บอกที ไปแล้วฮะหนีก่อนละใครจะอยู่ก็อยู่ ชึบชึบ ชึบชึบ ฮึบ ไปฮะปีนป่ายฝั่งนู้นเขายึดอยู่เราจะเข้าได้ป่าววะ เกิดฝั่งเนี้ยค่อนข้างจะบุกยากอุ้ยโอ้โหเป็นไงเทคนายผม โอ้เข้าไม่ได้ครับบุกยากครับฝั่งเนี้ย จริงๆผมก็ไม่รู้หรอกนะว่าด่านเนี้ยมันต้องแบบไปยังไงอ่ะก็เล่นตามมีตามเกิดไปฮะ โอ้ใครเขายิงผมวะ สวยเพื่อนอีโคไลเซอร์สวยสวย จังหวะนี้ผมมาเอ้ยลูกสอง ซ้ายอ้าวไม่มีอ่ะเอาเลือดไปโอ้ยเลือดได้เลือดแค่นี้เอง เพื่อนตายหมดเลย หมับสวยเพื่อน โอ้โห โอ้แย่แล้วโอ้โหปืนลูกพก ฮึบมีหรือเปล่า มีคนหรือเปล่า นี่เนี่ยรอมาตั้งนานแล้ว สวยครับเพื่อนเราเกิดผมไม่ค่อยรู้ว่ามันเกิดตรงไหนบ้างนะ ปาดให้หมดฮะ มีเสียงมีเสียง โอเคยึดไป หลังเข้าทำไมไม่มีเสียงเลยล่ะตอนเล็งไม่มาตอนมาไม่เล็งน่ะ ตรงนี้ไม่เกี่ยวโอเคผมกำลังงงอยู่ครับว่าศัตรูมันจะมาฝั่งไหนได้บ้างฟังเสียงอย่างเดียวตอนนี้ผมไม่รู้เลย ดักไม่ถูกเลย โอเค ถ้าได้ยินเสียงค่อยหันไปครับ มีแถวนี้ตัวหนึ่ง แล้วก็ฝั่งนู้นสวยเพื่อน โอ้เพื่อนเราตัดดีมากครับ เพื่อนเราตัดค่อนข้างดีมีขวามา อุ้ยโอ้โหลูกซอง KM นี่วิ่งไกลมากนะผมไม่ได้ลองลูกซอง KM นะแต่ผมรู้สึกว่ามันนานเกินไปแล้วเมตาเนี้ยผมอยากให้เปลี่ยนเป็น BY มั่งเปลี่ยนเป็นปืนอื่นมั่งอ่ะผมว่า KM มันครองชีพเกินไปอ่ะ ไม่รู้จะเรียกว่าอะไรดีอ่ะมันอยู่คลองเกินไปอยากให้เปลี่ยนเป็น BY มั่งก็ยังดี หรือไม่ก็เป็นซองอื่นอ่ะ เจอแต่ KRM ฮะคนเล่นเขาก็คงเบื่อหรอมั้ง ขวามือครับเต็มเลย ปาดมา1ปาดมา2เอ้าลมเป็นไง โอ้โห ปาดอย่างนี้ นึกว่าปาดน้ำตาน่ะ นี่เกือบแล้วไง จบไปเป็นที่เรียบร้อยนะฮะแล้วก็ขอโทษอีกทีหนึ่งนะครับว่าให้3เกมไม่ได้เพราะเมมผมเต็มจริงๆนะครับรวม render คลิปด้วยรวมอะไรด้วยพวกเนี้ยก็ประมาณ90กว่าเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับถ้าเอาอีกอันนึงมานี่ผมว่า100ทะลุแน่นอนซึ่งตอนนี้โทรศัพท์ผมเมมมันจะเต็มแล้วเกมแค่เกมนี้ก็30กว่ากิกแล้วครับซึ่งขออภัยจริงๆนะในวันนี้นะครับแต่ว่าถ้าวันข้างหน้าขอมาใหม่เดี๋ยวจัดให้นะผมจะพยายามเคลียร์ให้แล้วกันแต่วันนี้ให้ไม่ได้จริงๆนะฮะ3เกมก็ประมาณนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับผมเอาไว้เจอใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายรักนะอาจูบูจูบู